ขออนุญาตครับ เรียนท่านนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ เรียนอุปนายกพุทธสมาคมทุกท่าน กรรมการบริหารพุทธสมาคมทุกท่าน และท่านผู้มีความเจริญในพระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านครับ การปฏิบัติธรรม ตามพระไตรปิฎก ผู้ปฏิบัติธรรม เดินปฏิบัติก็ได้เรียกว่าเดินจงกรม นั่งปฏิบัติก็ได้ ในหมวดกรรมฐานต่างๆโดยเฉพาะวันนี้ทุกท่านได้ฟังแนวทางฟังกรรมฐาน ต่อเนื่องมา จาก ท่านวิทยากรบรรยายหลายท่านแล้ว ก็ ในช่วงนี้ผมจะ อธิบายความต่อเนื่องของการปฏิบัติธรรม ทีนี้ ที่เห็นหัวข้อการเจริญอานาปานสติมาก็เลยขอ ยกหัวข้อนี้มาแสดง ตามลำดับไป คือการเจริญอานาปานสติพอถึงระดับหนึ่งแล้วจะเป็นระดับสติปัฏฐานสี่ เหนือกว่าระดับสติปัฏฐานสี่คือระดับโพชฌงค์เจ็ด หรือถ้าจะกล่าวขั้นตอนตามที่ท่านเมื่อครู่ท่านฟังมาว่า เจริญไปตามอินทรีย์คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ทีนี้จาก ผู้เจริญอานาปานสติที่เป็นผู้ฝึกปฏิบัติ เมื่อใดเรียกว่าได้ผล เมื่อใดเข้าสู่ขั้นสติ มันนั้นเรียกว่าได้ผล จากสติสูงยิ่งขึ้นจะเป็นสมาธิ สมาธิสูงยิ่งขึ้นจะเป็นปัญญา ปัญญาสูงยิ่งขึ้นจะเป็นวิปัสสนา จากนั้นจะบรรลุธรรมจากการเจริญอานาปานสติในที่สุดของวิปัสสนาอีกทีหนึ่ง ทีนี้เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นเวลาช่วงท้ายแล้วนะครับท้ายคือ จะนำปฏิบัติสักครู่หนึ่งและอธิบายขั้นตอนเส้นทางของการปฏิบัติสืบต่อ ส่วนถ้ามีโอกาสคราวต่อไปก็จะอธิบายเรื่องการเดินจงกรม ตามพระไตรปิฎกนะครับ ทีนี้ช่วงนี้ก็ พอดีมีกิจกรรมนะครับที่จะให้ทุกท่านเกิดกุศล เพิ่มยิ่งขึ้นคือ จะมีภาพสังเวชนียสถาน ที่ถ่ายในมุมที่บางท่านอาจจะไม่คุ้นคือ ทั้งมุมระดับสายตาแล้วก็มุมสูง ถ่ายด้วยโดรนนะครับแล้วก็ มุม Google นะครับ ในภาพเดียวกันจะมี3มุมนี้ ตอนนี้กำลัง รวบรวมเป็นหนังสือ พระพุทธประวัติโดยเล่าเรื่องด้วยภาพถ่าย กับเรื่องพระพุทธประวัติแล้วก็มีธรรมะ ประกอบอยู่ด้วย กับตัวอย่างการปฏิบัติณสังเวชนียสถาน ที่ ในช่วงต่อไปนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เริ่มเดินทางไปปฏิบัติ โดยท่านนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยท่าน เป็นผู้นำในการนำ ผู้มีศรัทธาไปปฏิบัติณสังเวชนียสถานด้วยนะครับ ช่วงต้นนะครับเดี๋ยวจะ อธิบายค่อนข้างรวบรัดหน่อยนะ ทีนี้ท่านพร้อมที่จะเป็นนักปฏิบัติได้ยัง พร้อมไหม พร้อมวัดได้จากอะไร เรามีศรัทธาไหม มีศรัทธานะเราเกิดปัญญายัง เกิดยังไง เราตรงกับพระพุทธพจน์ได้ยัง ตัวเราอยู่ในโลกนี้แต่เราเป็นคนชราแล้ว รู้สึกงั้นได้ยัง รู้สึกแล้วเรี่ยวแรงกำลังวาชาถดถอย ตัวเราไม่มีที่ต้านทานความทุกข์ เราเจ็บเราป่วยถึงแม้เราจะรู้จักคนมากมายมีเพื่อนมากมายเข้ามาเยี่ยมเราแต่ปรากฏ เราไม่หายจากความทุกข์ นี่คือตัวเราเป็นอย่างนี้ สักวันหนึ่ง เราเห็นตัวอย่างแล้วว่าญาติเราเพื่อนเรา เขาละโลกนี้ไปแล้วแต่เขาทิ้งทุกอย่างที่เขามีเอาไว้ เอาติดตัวไปไม่ได้ ดังนั้น แม้ตัวเราก็จะเป็นอย่างนั้นคือจำต้องละทิ้งทุกอย่างไป เราเห็นอย่างนี้ได้ยัง เห็นนี่คือปัญญา แต่กิเลสเรายังไม่หมดเพราะฉะนั้นกิเลสจะนำให้เราไปเกิดในภพภูมิใหม่ เรารู้ไหมว่าเราจะเกิดที่ไหน ไม่รู้นี่คือปัญหาของเรา ดังนั้นตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่เรายังปฏิบัติได้ฝึกจิตได้เราทำไว้นี้จะเป็นที่พึ่งของเรา สรุปท่านพร้อมหรือยัง พร้อม องค์ธรรมคืออะไร ศรัทธาเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เชื่อว่าเรามีกรรมเป็นของตนเชื่อว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วทรงสั่งสอนให้เราพ้นทุกข์ได้จริง องค์ธรรมคือปัญญาเราอยากพ้นออกไปจากการเวียนว่ายตายเกิด ต่อกรรมฐานนี้เลยนะ เชิญปฏิบัติเจริญอานาปานสติ ด้วยศรัทธาเคารพ นี่เรียกว่า สภาวะกุศลข้างใน อารมณ์กรรมฐานคือลมหายใจเข้าลมหายใจออก เรียกโดยสภาวะว่าเตโชธาตุไออุ่นที่รับรู้ได้ภายในโพรงจมูก คล้ายๆกับความรู้สึกว่ามอง ความรู้สึกที่กระทบด้วยใจเคารพ เรียกว่าฝึกสัตทินรี พอเท่านี้ก่อนครับ ค่อยเข้าบาทีละขั้น ทีนี้ลองเปรียบดูนะ เชิญท่านมองพระพุทธรูปดู เคารพไหม เคารพถ้าเรากำลังรับรู้ลมกระทบอยู่เคารพเหมือนนี่ไหม ถ้าเหมือนคือใช่แสดงว่าตอนปฏิบัติธรรมเราเคารพต่ออารมณ์กรรมฐาน แต่ถ้าเราไม่ได้เคารพเรามองลมที่กระทบมองแล้วก็อยากได้อยากได้ อยากได้ผลอยากจะจับให้ได้นั่นไม่ใช่สัตทินรี อาจจะเป็นกิเลสได้ เพราะฉะนั้นถ้าจิตเป็นกุศล จะ เรียกว่าได้บุญตั้งแต่ตอนเริ่มปฏิบัติ พอเข้าใจไหม งั้นต่อ ปฏิบัติใหม่ต่อ หายใจเข้าหายใจออกตามปกติ รู้ด้วยใจเคารพ องค์ธรรมคือศรัทธาเรียกว่าสัตทินรี ศรัทธานี้ กำลังเป็นใหญ่คือชนะ กิเลส ชนะที่ใจเรากระด้างเพราะฉะนั้น มองแล้วรู้สึกว่าใจเรานอบน้อม นี่เป็นบุญ จะเป็นฐานให้ฝึกวิริยินทรีย์ได้ พอเท่านี้ก่อน ค่อยๆไปนะตามทีละช่วง คำว่าวิริยะวิริยะเราเข้าใจไหม เข้าใจ วิริยะเป็นยังไง ความเพียรเป็นยังไง พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ว่าความเพียรมีสองอย่างคืออย่างที่หนึ่งเรียกว่าความเพียรทางกายอย่างที่สองเรียกว่าความเพียรทางใจความเพียรนี้ผ่านอะไร ส่วนมากผ่านฉันทะ ฉันทะคือยินดีพอใจใคร่จะทำพอยินดีพอใจใคร่จะทำก็จะรู้สึกว่า เราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานได้นานๆโดยที่รู้สึกว่ามีความสุข แต่ถ้าไม่ได้ยินดีพอใจใคร่จะทำอยากได้ผล เราทำไปทำไปก็ไม่มีความสุขเพราะผลไม่ได้ปรากฏมาเร็วนะ ดังนั้นฝึกวิริยินทรีย์โดยผ่านฉันทะ เจริญใหม่ครับ น้อมเข้าสู่ กำลังหายใจเข้ากำลังหายใจออก มีลมกระทบภายในโพรงจมูก รู้ด้วยใจเคารพยิ่งรู้ใจยิ่งมั่นคงหนักแน่น ไม่เพ่งไปเกาะที่ลมกระทบแต่เพียงอย่างเดียว แต่น้อมมาที่ใจ ทำให้เริ่มแยกเห็นความต่างสองอย่างคืออย่างที่หนึ่งอารมณ์กรรมฐานคือลมที่กำลังกระทบ ยาว ขณะหายใจเข้ายาวขณะหายใจออกและเริ่มสั้นลง ขณะหายใจเข้าเริ่มสั้นลงขณะหายใจออกคู่กับใจเราที่มั่นคงขึ้นอยู่เสมอ พอเท่านี้ก่อนครับ พอได้ไหม เราว่ายน้ำเป็นไหม เป็นนะ เมื่อก่อนตอนที่เราฝึกว่ายน้ำเราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยไหม ใช้ ตอนที่เราถืออุปกรณ์ช่วยใช่ไหมเราทำอะไร เราก็ประคองตัวประคองตัวใช่ไหม แต่ถ้าเราไปเกาะอุปกรณ์อย่างเดียว เราจะไม่เป็น ดังนั้นนักปฏิบัติ ที่จะประสบความสำเร็จคือรู้จักการที่ยกจิตขึ้นขณะรู้คู่กับอารมณ์กรรมฐาน ถ้าไม่รู้วิธีนี้แม้ปฏิบัติกี่ปีก็ไม่สำเร็จ เข้าใจไหม เข้าใจอธิบายเท่านี้พอ เมื่อใดก็ตาม ที่เรารู้สึกว่าใจเรามั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้นจนรู้สึกว่ามีความสุข มีความสุขจากอะไรเมื่อครู่ใจเราก็นอบน้อมตอนนี้ใจเราก็มั่นคง นี่คือจะเข้าใจครับว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ในที่สุดจิตต้องสูงต้องเหนือกาย แต่โดยสภาวะจะใช้คำนี้ว่าเวทนาเหนือกายจิตเหนือเวทนาธรรมเหนือจิต อะไรคือกาย ลมที่กระทบคือกายอะไรคือเวทนาเริ่มรู้สึกว่า ตอนที่หายใจตอนที่ลมกระทบ มีความสุข มีความสุขจากอะไร ศรัทธาที่ใจเรานอบน้อมวิริยะที่ใจเรามั่นคง มีความสุขก่อนต้องผ่านความสุขจิตจึงจะสงบและจิตจึงจะตั้งมั่น ถ้าไม่ผ่านความสุข จะสงบแบบต้องไปเพ่งจับจนเหนื่อย ต้องไปเพ่งจับให้นิ่งจนเหนื่อยและจะล้มเหลวในการปฏิบัติคือไม่ก้าวหน้า ดังนั้นเวทนาเหนือกายจิตเหนือเวทนาธรรมเหนือจิต นี่คือผู้ปฏิบัติจะเข้าสู่เขตสติปัฏฐานสี่ เดี๋ยวนี้เรียกว่า เบื้องต้นเจริญอานาปานสติ ฝึกอินทรีย์ระดับศรัทธากับวิริยะพอตั้งสติได้ ตั้งสติได้เป็นอย่างไร เริ่มรู้สึกว่าลมกระทบก็เบาๆเริ่มรู้สึกว่ามีความสุข จิตเริ่มไม่เผลอ และต่อไปคือสงบจนนิ่ง ลองดู น้อมมาที่ลมหายใจ ถ้าเริ่มรู้สึกว่า ลมหายใจสั้นกว่าแต่ก่อนกระทบก็เบากว่าแต่ก่อน จนรู้สึกว่า กระทบเบาต่อเนื่องกันไป ใจก็รู้สึกว่าเป็นสุข ไม่เผลอเลอ เริ่มจะไม่ดิ้นรน เพราะพบความสุขในใจความรู้สึกว่าลมกระทบเบาๆเรียกว่ากาย ความสุขเรียกว่าเวทนา จิตเริ่มสงบเริ่มนิ่งเรียกว่าจิต จะไปสู่สมาธิ พอเท่านี้ก่อนครับ ทีนี้สิ่งที่ เป็นประธานคืออะไรไม่ใช่ลมหายใจแล้วแต่เป็นความสงบ นี่เรียกว่า ย้ายจากกายผ่านเวทนามาสู่จิต และจิตจะค่อยๆนิ่งขึ้น ใช้คำว่าอารูปก็ได้หมายความว่าผู้ปฏิบัติที่จิตนิ่งระดับหนึ่งแล้วจะรู้สึกว่าร่างกายหายไป เหลือแต่ความนิ่งอยู่เท่านั้น นั่นคือเลื่อนมาเป็นขั้นสมาธิ ถ้าจะเป็นปัญญา ฝึกอย่างไรเพื่อจะยกระดับสมาธิสู่ปัญญาใช้คำว่า ปรับสมาธิด้วยวิริยะ อีกรอบหนึ่ง สมาธิเหมือนของที่เราถืออยู่ในมือ ถ้ามองคราวใดคราวใดก็รู้ว่าจิตเรานิ่งจิตเรานิ่งตลอดนั่นคือสมาธิมากวิริยะอ่อน ใช้อีกคำหนึ่งว่าละฉันทราคะต่อสมาธิ คือไม่ไปติดตามความต่อเนื่องของสมาธิ เหมือนแต่ก่อน แต่ข้อนี้หมายความว่าผู้ปฏิบัติต้องถึงสมาธิในระดับที่ตนวางใจได้ วางใจได้อย่างไร สิ่งนี้นะว่าเราออกจากบ้านมาใช่ไหม เราวางใจได้ไหมบ้านเราปลอดภัย ได้ไหม ไม่ได้เพราะไม่มีคนเฝ้าเหรอ หรือคนเฝ้าไว้ใจไม่ได้ อย่างนั้นคือวางใจไม่ได้ออกแล้วระแวง แต่ถ้าเราออกจากบ้านมาแล้วรู้สึกว่าบ้านปลอดภัยมีคนที่ไว้ใจได้เราวางใจได้ไม่ต้องกังวล เราออกจากบ้านนานแค่ไหนก็ได้ กลับเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าวางใจไม่ได้ออกสักพักต้องกลับไปดู ทีนี้เราอยู่กับสมาธิแล้ววางใจได้หรือยัง ถ้ายังวางใจไม่ได้ ต้องไปดูเพราะเดี๋ยวหาย นั่นคือยังไม่ชำนาญต่อสมาธิจะยกสู่ปัญญาไม่ได้ แต่ถ้าวางใจได้แล้วไม่ยอมวางเสียทีหนึ่งแม้อยู่กับสมาธิหลายปีก็ไม่ถึงปัญญา ลองปรับดู ว่าจากสมาธิไปสู่ปัญญาปรับอย่างไร ลองปรับดูอีกสักครั้งหนึ่งครับ น้อมสู่ลมกระทบ ลมกระทบหายไปแล้ว จากสงบเป็นนิ่ง อยู่กับความนิ่ง ใจมั่นคงไว้ จะค่อยๆเห็นว่าใจที่มั่นคงนี้ ปลอดภัยกว่า ทำให้เราสบายใจกว่าที่เราจะไปติดตามความนิ่งตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อน ทำได้เรียกว่า สมาธิเป็นฐานจะเริ่มเข้าสู่เขตปัญญาคือไม่มีตัวตน ลืมตา จะเข้าสู่เขตปัญญาเห็นอริยสัจสี่คือพ้นทุกข์ ทำให้แม้ตัวเราเรียกว่ารูปกายตัวเรานั่งอยู่ มีเวทนามีจิต แต่ปรากฏว่าทุกสิ่งเหล่านี้ ปัญญาชนะได้หมด เรียกว่าธรรมเหนือจิต หรือตามคำศัพท์ว่าเห็นธรรมในธรรมเหนือกว่าเห็นจิตในจิต อาศัยฝึกจิตถึงสมาธิ แล้วปรับสมาธิด้วยวิริยะ น้อมเข้าสู่ใจที่มั่น หรือเรียกว่าพรากจิต หรือเรียกว่าละฉันทราคะต่อสมาธิ แล้วให้รักษาจิตให้มั่นเข้าไว้ สมาธิที่ ตนปฏิบัติมา ถ้าดีพอ จะเป็นฐาน ให้อยู่แบบไม่ต้องการสิ่งใดได้นานๆแล้วจะคุ้นเคยว่านั่นคือพ้นทุกข์ และกิเลสก็ไม่จรแทรกขึ้นมาเรียกว่าดับสมุทัย ผู้ปฏิบัติจึงรู้สึกว่าเราอยู่กับความไม่มีตัวตนและใจก็ไม่ดิ้นรนได้นานๆนั่นคือ เลื่อนจากขั้นสมาธิเป็นปัญญา เห็นทุกข์และสมุทัยทำกิจถูกคือพ้นทุกข์และดับสมุทัย ร่างกายก็เป็นร่างกายหายใจไป จิตก็เป็นจิตคือสมาธิจิตแต่ประธานคือปัญญาไม่มีตัวตนณขณะนั้น นี่เรียกว่า เห็นรูปนามตามความเป็นจริงว่าปราศจากอัตตะ เห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริงว่าปราศจากอัตตะ เรียกตามคำศัพท์ของอริยสัจสี่ว่า พ้นทุกข์ดับสมุทัย ไปวิปัสสนาได้หรือยัง ยังไปไม่ได้ ยังต้องอีกขั้นหนึ่งเรียกว่า เห็นนิโรธเพราะประจักษ์ ว่าเมื่อใจไม่ย้อนกลับไปสู่กองทุกข์ จะเริ่มไม่มีกิเลส และองค์มรรคจะแสดงกำลังของตนว่าชนะกองทุกข์ นั่นคือเห็นธรรมในธรรม เห็นเหตุปัจจัยว่า องค์มรรคจะนำไปสู่ ความหลุดพ้นผ่านวิปัสสนา ดังนั้นผู้ปฏิบัติใจมั่น ในฐานความว่างแล้วคลาย ไม่ใช่คิดหาสังขารไม่ใช่บอกสังขาร แต่ไม่ติดในสังขารจะเห็นจริงตามที่สังขารเป็นนั่นคือวิปัสสนา ดังนั้นร่างกายก็กำลังหายใจเข้าหายใจออกอยู่แต่ผู้นั้นเรียกว่ากำลังเห็นธรรมในธรรม ใจไม่ฝืนผูกสังขาร สังขารเป็นจริงปัญญาเห็นจริงตามสังขารที่เป็นจริง เรียกว่าเห็นความแปรไปของสังขาร นั่นคือการเจริญอานาปานสติขั้น วิปัสสนาญาณ เรียกอย่างหนึ่งว่าวิปัสสนาญาณนั้นชำแรกความเกิดดับ วิปัสสนาญาณแก่กล้าชำแรกกิเลสกำลังออกจากกิเลสถ้าถึงคือโลกุตระ ไม่ถึงคือภาวะสูงสุด กุศลสูงสุด